สวัสดีค่ะวันนี้ปุ๊กพาทีมงานของ PayPoint ค่ะมาเยี่ยม พี่ธเนศค่ะที่สุรีรัตน์
Service ครับ
เซอร์วิสค่ะ
จากที่ใช้ระบบ PayPoint นะครับ
ใช่
คือโอเคเลยระบบดีมากครับผมเราเลือกบริษัทนี้บริษัทนี้ ถ้าลูกค้าไม่จำเพาะเจาะจงมาจริงๆอ่ะเราจะเลือก บริษัทที่ save ให้ลูกค้ามากที่สุด
อ๋อคือราคาที่สูงที่ถูกที่สุด
ใช่ใช่ของ PayPoint เนี่ยมันผมว่ามันสะดวกนะ
อ่า
กับการคีย์เข้าไปคีย์งานในระบบจำหมายเลขโทรศัพท์อะไรดีมากเลยอันนี้
ค่ะเคอรี่แล้วแฟลชใช่ไหมคะ
แฟลชใช้ครับ แฟลชก็ลูกค้าก็จะเป็น กลุ่มแบบ ที่เขาชอบอะนะ
อ๋อ
ชอบของแฟลชนี่ก็จะมันแบบแนวแฟลชจริงๆอะมาถึงก็พี่แฟลชอย่างเดียวเสนอเคอรี่ไปก็ไม่เคอรี่ไม่เคอรี่
นอกจากระบบขนส่งและได้มีใช้ระบบอื่นของเราไหมเพิ่ม
ยังครับผมยังแต่ตอนเนี้ยกำลังเริ่มจะแบบค่อยๆขยับไปให้เต็มระบบให้มันได้ทุกระบบ
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวพี่
สำหรับ ถ้าผมจะฝากนะครับก็คือสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจรับส่งพัสดุ PayPoint ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับยังไงก็ฝากร้านแล้วก็ฝาก PayPoint เอาไว้ให้ทุกคน ได้ลองทดลองกันนะครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะปุ๊กกับทีมงาน PayPoint ต้องขอขอบคุณคุณพิธเนศนะคะ
ครับผม
ที่ใช้ระบบกับ PayPoint มาปุ๊กลืมถามขอโทษค่ะใช้มากี่ปีแล้วเอ่ย
หลาย นานแล้วครับอันนี้นานแล้ว
นานมากใช้คำว่านานมากค่ะ โอเคค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ